สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิว Reels กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดวิวเพิ่มมากขึ้น อยากให้วิดีโอเปิดการมองเห็นได้มากขึ้น ดูเทคนิคและวิธีการนี้ตามไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปนะคะ เข้า IG กดไปที่ IG กันก่อนเลย หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวค่ะ ในหมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวมีถึง สอง สาม สี่ หมวดหมู่กันเลยหลากหลายหมวดหมู่มาก ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะค่ะเลือกลิงก์เดียวที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็ขอเลือกเป็นลิงก์นี้ละกันนะคะ เป็นวิดีโอนี้ละกัน กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ยอดได้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะคะ คัดลอกลิงก์เนี่ยนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งพัน เลยค่ะ ใส่กันไป สองพัน เลยนะคะ ในราคา สอง บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางเรากลับมาแล้วนะคะ เป็น หกพัน กว่าแล้วนะคะ ในตัวระบบเองได้เพิ่มยอดขึ้นมาให้ด้วย ถือว่าไวมากๆเลยด้วย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ